สวัสดีครับวัยรุ่นอยากเทรดกับผม ToyNTD ครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดว่า TFEX เหมาะกับใคร แต่เราจะไม่มาพูดในเรื่องของ segment แล้วว่าเหมาะกับวัยรุ่นเหมาะกับวัยกลางคนหรืออะไร คือผมมองว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถ นิยามได้หรอกว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ แต่ว่าตัวลักษณะของสินค้าที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยแหละ มันจะเป็นตัวบ่งบอกเราว่า เราอะ เหมาะที่จะเล่นกับสินค้านี้ไหมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวโอเค มาเริ่มกันเลยที่ว่า TFEX นะครับ อย่างแรกเนี่ยที่ต้องยอมรับก่อนก็คือสินค้าเนี่ยมันเป็นสินค้าเก็งกำไรนะครับ ถามว่ามันถือเป็นเทรนด์ได้ไหมอ่ะมันถือได้ แต่ด้วยของลักษณะสินค้า เราไม่จำเป็นที่จะต้องถือเป็นเทรนด์เพื่อทำกำไรอย่างเดียวเสมอไป อย่างเช่น อันนี้อาจจะขอเปรียบเทียบแบบ ซ้ำซากนิดนึงก็คืออย่างหุ้นเนี่ย เราอาจจะคาดหวังว่าจะต้องวิ่งไป เท่านี้เพื่อได้กำไร 50% 100% คือการคิดกำไรมันเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่พอด้วย TFEX มันเป็นการคำนวณกำไรอีกแบบหนึ่งคือต่อจุด 1 จุดเนี่ย เราให้มูลค่ากับมันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการทำกำไรคำโตก้อนใหญ่เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าดัชนีจะต้องวิ่งไป 50 จุดหรือ 100 จุดเสมอไป เราอาจจะทำแค่ 20 หรือ 30 หรือยังไงก็ได้ มันอยู่ที่การวาง money management วางหน้าตักของพอร์ตเราละ แต่อย่างที่บอกมันก็คือ high risk high return เนาะ ถ้าเกิดเราทำแบบนั้นนะครับ ทีนี้อ่ะผมก็จะพูดอีกว่า แล้วถ้าหนึ่งตลาด TFEX ครับ การที่ดัชนีมันวิ่งขึ้นเราเล่นฝั่ง long เนาะ เราซื้อขึ้นไป ถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่ราคามันจะลงเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อถือทน สมมุติเรา อาจจะมีมุมมองเรื่องการทนในเชิง positive เนาะว่าแบบเฮ้ยเราทนสวิงได้เราอะไรได้ อันนี้เราจะสมมุติเรา accept มุมมองนี้มาก่อนเนี่ย แล้วการเล่น TFEX อ่ะคือผมมองว่ามันไม่จำเป็น เพราะในขณะที่ มันกลับตัวลงอะครับ มันอาจจะลงสั้น หรือยาวก็ตาม ซึ่งเราไม่มีทางรู้เนาะ แต่ TFEX อะมันก็สามารถเล่น short กลับมาได้ไง คือถ้าเราไปเล่นหุ้นมาก่อนเนี่ย เราอาจจะมีมุมมอง ในมุมมองการลงทุนในหุ้น แต่ผมมองว่ามุมมองการลงทุนในหุ้นมาใช้ใน TFEX อะ มันใช้ไม่ได้แบบเต็ม 100% ขนาดนั้น เพราะสินค้ามันแตกต่าง การเคลื่อนไหวราคามันแตกต่าง การคำนวณมูลค่าอะไรต่างๆ มันแตกต่าง มันไม่ได้ยากนะ มันแค่แตกต่าง ซึ่ง มันเลยไม่สามารถจะใช้คำว่าถือทนกับ TFEX อ่ะ ผมมองว่ามันไม่เห็นด้วยนะสำหรับผม แล้วก็มองว่าการถือทนนะครับ แปลว่าเรากำลัง bias ตลาดอยู่ว่าตลาดมันควรจะต้องไปทิศทางไหน เช่น ถ้าเราถือ long มาแล้วมันปรับตัวลงแล้วเนี่ยกำไรลดลงหรือขาดทุนสวนทางก็ตาม แล้วถ้าเราถือทนแปลว่าเรากำลัง bias ตลาด ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าตลาดมันจะไปที่ทางไหนเนาะ แล้วก็โอเค ถ้าจะให้ถกเถียงกันว่ามันยังไงนั้นจะอีกเรื่องนึงแต่ผมอยากให้เข้าใจว่า TFEX อ่ะ มันลดลง มูลค่าเขาเรียกว่าเงินของเรามันลดลงได้อย่างไม่จำกัดนะ มันไม่เหมือนหุ้นที่หุ้นตัวหนึ่ง20 บาท ลดลงเหลือ 10 บาท เงินคุณหาย 50% หรือต่อให้มันเหลือ 1 บาทเหลือ 2 บาทอะ มูลค่าหุ้นของคุณยังน้อยลง แต่คุณไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้น ถ้าเทียบกับ TFEX คือคุณยังได้หุ้นอยู่ ถ้าบริษัทดียังคงมีปันผล โอกาสที่คุณจะถือรอจน วันใดวันหนึ่งมันกลับขึ้นมา มันยังมี แต่ TFEX ไม่ใช่ ถ้าคุณเล่นจุดละพัน ลบ1จุดคือลบ 1,000 ลบ10จุดคือ 10,000 100จุด100จุดคือ 100,000 คำถามคือพอร์ตคุณมีอยู่เท่าไหร่ถ้าพอร์ตคุณมีอยู่ 50,000 คุณจะไม่มีทางลบ 100,000 หรอกแต่มันจะหมดไปตั้งแต่ลบ 50,000 แล้ว ถูกปะแล้วมันก็จะตัดพอร์ตหรือบางทีคุณอาจจะกลายเป็นว่าคุณต้องมาชดใช้ด้วยเพราะว่าคุณสร้างความเสียหายเกินกว่ามูลค่าพอร์ตที่มีซึ่งโอเคมันอาจจะ ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่มันมีนะที่ว่าคุณวาง money management ยังไงซึ่งตรงนี้ไม่ได้พูดให้กลัวแต่อยากให้เข้าใจว่าลักษณะของสินค้ามันไม่เหมือนกันคือถ้าเราเข้าใจแล้วเรายอมรับเงื่อนไขได้ว่าเฮ้ยถ้าเราสวนทางเราก็แค่ออกไม่ใช่ปล่อยให้มันแบบลบขนาดนั้นซึ่งผมอะคือเคยเจอคนเคยต้องพูดว่าไม่เคยเห็นพอร์ตเขาเนาะแต่เขาพูดว่า วันนี้ผมมาลบเป็น100จุดเลยซึ่งเขาคง ถือสวนเทรนมาจริงๆซึ่งตอนนั้นมันลบมันมีการวิ่งเป็น100จุดจริงแต่การที่คนนึงจะถือลบเป็น100จุดอะครับ แปลว่าเขาอาจจะถือสถานะไม่เยอะเพราะว่าถ้าถือสถานะเยอะคือเช่น ถ้าตั้งแต่ 1,000 อะ100จุดพันหมื่นมันคือลบ 100,000 แล้วแต่เฮ้ยแปลว่าพอร์ตเขาอาจจะมีหลายแสนโอเคแปลแต่ถ้าเขาเล่น 2,000 ล่ะมันก็ 200,000 3,000 300,000 4,000 400,000 โหมันแปลว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นไหมหรือพอร์ตเขาจะมีเป็นล้านอันนั้นอีกเรื่องเนาะแต่ถ้าต่อให้พอร์ตมีเป็นล้านแล้วพอร์ตแล้วไม้เนี่ยลบ 400,000 อะคือผมมองว่า มันก็แปลว่ามันคงไม่ใช่แล้วเนาะตั้งแต่แรกแปลว่าโอเคการที่คือผมจะพยายามสื่อว่าการที่เราจะลบได้เยอะขนาดนั้นนะครับพอร์ตเราคง ไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นแต่เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเยอะขนาดนั้นแล้วปล่อยให้ลบยิ่งเป็นร้อยเนี่ยผมว่าผิดพลาดมหาศาลแล้วไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้น การเล่น TFEX เนี่ยถ้าเราได้กำไรแล้วทำเงินออกมามันก็โอเค เรารีบเขาใช้คำว่าหนีมันออกมาได้คือไม่จำเป็นที่ต้องไปสวนถือทนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น TFEX จะไม่เหมาะกับใครข้อแรกเลยคือไม่เหมาะกับคนที่ฉันจะถือทนเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะนะครับไม่เห็นด้วย แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นเนาะส่วนอย่างที่2เนี่ยคือ คนอ่ะผมจะพูดถึงว่าคนส่วนใหญ่นะครับขาดทุนกับ TFEX อ่ะส่วนใหญ่จะมีอยู่แค่2อย่างคืออย่าง choice ที่1ที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือ ขาดทุนเยอะมากทีนึงแล้วก็แบบพอเสียหายไปเลยแต่ผมมองว่าเคสเนี่ยน้อย ผมว่าเคสที่เยอะเนอะเคสที่เยอะนะคือเข้าเข้าออกออกนั่นแหละเป็นสาเหตุ แต่เข้าเข้าออกไม่ใช่ว่าเอาก็ฉัน swing trade ก็ต้องเข้าออกเป็นธรรมดาไม่ใช่มันคือการสลับฝั่งไปมาจนสร้างความเสียหายเล็กๆน้อยๆแต่สะสมกันจนเป็นมูลค่าเยอะแล้วก็ไปเจอถมด้วยค่าคอมที่มันโดนมาอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันคือการที่เราเข้าเข้าออกแต่การเข้าเข้าออกครับมันจะไม่รู้ตัวนะว่ามันคือความเสียหายจนกว่าวันหนึ่งที่ เรามานั่งแล้วเราก็ไม่รู้เฮ้ย1 เดือน2 เดือนหรือ1 ปีเราทำพอร์ตขาดทุนขนาดนี้เลยเหรอซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเองว่าแบบ ผมไม่รู้ตัวหรอกว่าผมทำพอร์ตขาดทุน เสียหายมากขนาดที่ผมคิดหรือตระหนักถึงเพราะในเวลาที่ผมกำไรได้ผมก็ชอบทำกำไรคำใหญ่อยู่แล้ว20 จุด 30 จุด เล่นจำนวนเยอะมูลค่ามันก็สูงแต่มาขาดทุนทีนึง 1,000 2,000 100 200 400อะไรเงี้ยคือเหมือนเราไม่รู้สึกแต่มารู้ตัวอีกทีครับกลายเป็นว่าพอร์ตเรายุบโดยที่มันไม่จำเป็นเพราะการขาดทุนอ่ะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่ยอมให้พอร์ตตัวเองขาดทุนเยอะขนาดนั้นหรอกแต่อีการขาดทุนเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันเหมือนเรายอมรับมันได้แต่เราจะไม่ค่อยมานั่งดูจริงๆหรอกว่าไอ้ขาดทุนเล็กๆน้อยๆเราขาดทุนมันไปมากขนาดไหนแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วผมมักจะพูดเสมอว่าการเล่น TFEX อ่ะมันเหมือนกับทุกครั้งที่เราเข้าใหม่ถ้ามันเขียวมันก็คือเหมือนเฮ้ยช็อตนี้เราทำได้ละได้กำไรมากกำไรน้อยมันเราก็จะรู้เฮ้ยมันอยู่ที่ตลาดแต่ในความเป็นจริงจริงๆเนี่ยมันคือ เวลาคุณได้มาอย่างเงี้ยแต่เวลาคุณเสียคุณเสียทีละนี่เนี่ยแป๊บนึงมันเหมือนกับว่ากว่าเราจะได้ช็อตนั้นมาจริงๆอ่ะ เราเสียไปหมดแล้วกับการกับอะไรอ่ะเราเสียไปหมดแล้วกับไอ้เล็กๆน้อยๆตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะการสลับฝั่งไปมาซึ่งมันก็เข้า loop ที่ผมบอกว่ามันก็คือโดนตลาดหลอกนั่นแหละ นะครับ โอเคส่วน จากที่พูดมาถามว่าที่ TFEX เหมาะกับใครถ้าเกิดเราจะต้อง describe มันออกมาจริงๆอ่ะแต่ผมจะพูดว่าผมจะไม่บอกว่ามันจะเหมาะกับวัยรุ่นผู้ใหญ่หรือ segment ไหนหรือเป็นคนแบบไหนแต่ผมจะพูดว่า เพราะการลงทุนนะครับมันเป็นเรื่องของความคิดความต้องการและสิ่งที่สำคัญคือเป็นเรื่องของความรู้สึก ที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกันและอายุไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกเพราะฉะนั้นถ้าต้อง describe ว่าต้องเป็นแบบไหนอ่ะคือผมจะไม่ทำแต่ถ้าต้องทำคือ1มันคือการเก็งกำไร2คุณต้องมีเวลาดูมันตลอด แต่ไม่ได้แปลว่าต้องเทรดตลอดนะครับแต่การที่ต้องดูเพราะ1คุณต้องจับ story จับเทรนด์จับจังหวะจับโอกาส เพราะหุ้นนานๆที best เขาเรียกอะไร แบบจังหวะที่ดีที่สุดอ่ะมันอาจจะมาในวันนี้เท่านั้นและหลังจากนั้นคุณไม่ต้องแล้วแต่ TFEX อ่ะมันคือการเล่นตลอดมันคือการอยู่กับมันตลอดเพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาจังหวะที่มันดีตลอดซึ่งจังหวะดีก็จะมีดีน้อยดีกลางๆดีมากซึ่งไอ้ดีตรงนี้เนี่ยแหละที่บางทีดีนิดเดียวก็เข้าเพราะฉะนั้นมันก็สร้างความเสียหายเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถามว่าเฮ้ยข้อดีของมันล่ะ มันปั้นพอร์ตได้ไว เร็วและสูงเมื่อเทียบกับการลงทุนรูปแบบอื่นเนาะหรืออย่างเช่นแม้แต่ในตลาดหุ้นก็ตามนะครับเพราะ1มันคือสินค้าฟิวเจอร์การคำนวณของมันอยู่ที่1จุดถ้าพูดถึงแค่ Safety Index เนี่ย1จุดดัชนีเราให้มูลค่ากับมันมากแค่ไหน และมันไม่เหมือนกับหุ้นที่เฮ้ย1อ่ะมันเหมือนเอาพูดได้ว่าหุ้นเนี่ย 1% มีมูลค่ามากแค่ไหนอ่ะแต่เงินที่เราต้องเอาไปวางครับมันต้องสูงมากแต่ TFEX มันไม่ได้ใช้เงินเยอะขนาดนั้นเมื่อเทียบอัตราส่วนกับหุ้นเนาะ อย่างเช่นอ่ะสมมุติตอนเนี้ยปัจจุบันอยู่ที่ 7,500 ต่อ1จุดที่200บาทเพราะฉะนั้นจุด1จุดเนี่ย200เราวางเงิน 7,500 1,000 แปลว่าเราวางเงินเอา 10,000 ดีกว่า 10,000 มันก็เหมือนวางเงิน 75,000 แต่ถ้าหุ้นเนี่ยจะให้ 1% 10,000 ควรจะต้องวางเงินเยอะมากเนาะพอนึกออกไหมเพราะฉะนั้นทีเนี้ยการลักษณะการคำนวณกำไรมันก็ต่างๆกันแต่ด้วยการที่มันเป็นสินค้าฟิวเจอร์เราเล่นได้ทั้งสองฝั่ง เราสามารถวางกลยุทธ์วางเงินแบบนี้มันก็เลยทำให้อัตราการทำกำไรมันก็สูงเหมือนกันได้เยอะแต่อย่าลืมเหมือนกันว่าถ้าเสียก็คือเสียเยอะเหมือนกันเนาะก็ต้องเตือนอย่างนี้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นสรุปเนี่ยผมจะสรุปอย่างนี้ว่า มันเป็นเหมือนตัวเร่ง speed ของทุกอย่างครับแต่ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่ขับรถเร็วได้ แต่ถ้าคุณขับรถช้าในสนามแข่งที่เร็วอะโอกาสที่มันจะเสียหายมันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นการขับกลางๆมัน ก็ดีกลายเป็นว่าคุณอยู่ในสนามที่เร็วอะคืออยากให้เข้าใจมันเหมือนคุณวิ่งบนลู่วิ่งอะลู่วิ่งมันวิ่งอยู่แล้วอะคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วมากเพื่อให้ได้ speed เท่านั้นอะคุณอาจจะให้มันวิ่งให้เร็วแต่คุณอะค่อยๆวิ่งแต่ถ้าลู่วิ่งมันวิ่งเร็วเกินไปแล้วคุณเดินช้าคุณอาจจะตกได้ถูกปะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือ คอย maintain speed ให้คงอยู่บนลู่วิ่งนี้ได้แล้วทำให้เราอยู่บนลู่วิ่งเพราะผมจะพูดอย่างนี้เลยว่าผมมาเทรดมา5ปี กำไรขั้นต่ำเลยนะผมเชื่อว่าคนที่เทรดอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยคนจะรู้ว่ามันทำได้จริงแต่เพราะผมจะพูดคำว่าปีนึงอะถ้าสมมุติเราทำปีละ200จุดอะครับผมอยู่ในตลาดหุ้นมา5ปีแปลว่าผมอย่างน้อยก็ต้องได้ 1,000 จุดผมเล่นจุดละ 1,000 นะอย่างต่ำแปลว่าผมก็ต้องได้แล้วเงินล้านแต่ทำไมเหตุผลใดที่ผมไม่สามารถเก็บ เงินล้านเอาไว้ได้ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยได้แต่ผมไม่สามารถรักษามันไว้ได้อันนี้ก็ต้องมาลองไป คิดดูเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไม ถ้าตัวเราที่เทรดอยู่เราไม่สามารถรักษาเงินที่เราเทรดมาได้นั้นเพราะอะไรซึ่งตัวผมก็จะรู้แล้วว่าเนี่ยมันคือปัญหาของผมไงว่าทำไมผมถึงไม่สามารถรักษากำไรมันไว้ได้นั่นคือจุดที่ผมจะต้องพัฒนานะครับก็อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของผมแล้วก็ พอถ้าถามว่า TFEX อะเล่นได้ไหมผมคงจะไม่พูดว่ามันเล่นไม่ได้มันไม่ใช่อยู่แล้วซึ่งทุกคนก็ต้องพูดแล้วว่าเฮ้ยมันเล่นได้แต่ถ้าผมพูดว่าเฮ้ยเล่นได้ลองเล่นเลยอ่ะผมเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาแล้วจะเล่นได้ก็จะขาดทุนเพราะฉะนั้นผมจะพูดว่า ก็ต้องลองดูว่าเรา เหมาะเขาเรียกเหมาะสมกับสินค้านี้ไหมคือตอบมันตอบหนึ่งอ่ะผมเชื่อว่ามันคงตอบโจทย์กับใครหลายๆคนแต่ตัวเราอ่ะสามารถ เดินบนลู่วิ่งนี้ได้ไหมบางคนก็อาจจะตกไปบางคนเร็วเกินมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูว่าเราสามารถ maintain ตัวเองบนลู่วิ่งนี้ไว้ได้ไหมนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของผมสำหรับการลงทุนในตลาดฟิวเจอร์หรือตลาด TFEX SET50 Index Future นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ